เป็นยังไงครับนักเคนมาบ้านลุงแล้ว
ก็
ความร้อนใกล้เคียงกับที่บ้านไหมครับ
ความร้อน ใกล้เคียงใกล้เคียง
แต่
วันนี้เรามาผมมาซัดกันต่อนะครับจาก
ไปกันต่อ
EP ที่แล้วเราคุยกันเรื่องไดนิชิ
ไดชิ
โตโยต้ากับ นิกาตะ
นี่ละ
แล้วก็พี่มนูจั่วหัวไว้ว่า
มันมีอีซ่านะ
เรา มีซ่าเป็น number two
จริงๆแล้วนะเคน
มีโมทาโร่นู่นนี่นั่น
จากประสบการณ์ของลุงนะตามที่เดินญี่ปุ่นอยู่เนี่ยคืออีซ่านะเขาไม่เคยคิดว่าเขาเป็นเบอร์2สำหรับโชว่าเลยนะครับเขาก็ยังคิดว่าเขาก็ไม่เป็นรองไดนิชิ
โอเคถ้างั้น ไอปลาในบ่อกองพี่ที่
<laughs> มาได้บอกกอง
ผมช่วยให้ ขุดมาเลี้ยงเนี่ยที่เราไปตักกันนะเดี๋ยวดูคลิป insert นะครับ
ปลาที่หลายๆคนเมินว่างั้นเถอะ
เมินเป็นปลาตัวผู้นะครับ
มาตัวผู้
เป็นกึ่งคินได
ใช่ครับใช่
แล้วก็เป็นปลาที่ไม่มีใบ cer
ไม่มีใบ cer นะครับบาไม่มี
ครับ
cer ใบ cer
แล้วมันเป็นปลาอะไรวะเนี่ยโอเคให้พี่มนูบอกหน่อยครับว่าปลานี้มันยังไงแบบไหนบ้างครับ
จริงๆปลาตัวเนี้ยลุงได้มาตอนเล็กๆนะครับก็คิดว่า เอ๊ะ ส่วนตัวลุงอะลุงเป็นคนที่ชอบปลาสไตล์คินไดอยู่แล้วแล้วก็อีซ่าเนี่ย มันเป็นปลาที่อยากจะมาลองเลี้ยงให้มันดูว่ามันแบบ ปลาที่เราเลือกมาประมาณเนี้ยโดยส่วนตัวลุงอะลุงเลี้ยงไดนิชิเป็นหลักแต่อีซ่าเนี่ย เวลาที่เราอยากจะลองเลี้ยงถ้าเราไปเดินญี่ปุ่นเนี่ยมันเหมือนแบบราคาไม่ใกล้เคียงกันอ่ะเราถ้าเราจ่ายใกล้เคียงกันอ่ะ ไดนิชิดีกว่าไดนิชิดีกว่า
<laughs> ก็เหมือนเบนซ์บีเอ็มนะ
แต่ตอนนี้มันเหมือนเป็นความบังเอิญลุงก็ได้ปลาตัวนี้มาจากขออนุญาตเอ่ยนามนะครับบางกอกฟาร์ม ซึ่งราคาก็ไม่ถูกไม่แพงกลางๆก็มาเลี้ยงดูติดไว้ก็อยากจะเขาเรียกว่าอะไร เปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบเพราะว่าหลักๆเลยซื้อปลาอีซ่าก็จะเป็นมิไซ
น้ำมนูแกจะประมูลผมก็เลยบอกว่าอย่ามูลเลยผมขอ
มาจกไป
จกไป
ราคาทุนไปเลย
ราคาทุน
ราคาทุนไปในฐานะที่ช่วยงานกันมา <laughs> ไม่ใช่ครับก็มีส่วนต่างนิดนึงเพราะว่าจริงๆคนเราคบกันอ่ะมันไม่มีใคร เขาเรียกว่าอะไร โง่กว่ากันฉลาดกว่ากันหรอกเราคบกันเราจะรู้ว่าเอ้ยทุกอย่างมันมีต้นทุนนะซึ่ง
โอเคโอเค
ลุงกับพี่เคนนี่เขาถือว่าเราคุยกันตรงๆเอ้ยนิดนึงอะไรประมาณนี้
โอเค
นะครับ
แต่แล้วผมโอนตังค์ให้พี่ยังวะเนี่ย
โอนแล้วใช้หมดไปแล้วใช้หมดไปแล้วนะครับ
<laughs> โอเคโอเค
ก็มาพูดถึงตัวนี้กันดีกว่า
เราพูดถึงตัวนี้ดีกว่าว่าเรื่องตังค์มันเป็นเรื่องปัจจัยนะครับโอเค คิดได้ตัวนี้ก็คือในมุมมองผมมันเป็นตัวผู้
ตัวผู้ครับ
ตั้งแต่ day one ที่จกมาเลี้ยงอะนะ
ครับ
อ่า แล้วก็คิดว่าแม่งไม่น่าจะโต
ใช่ครับ
ดูไหลมันดิบๆดูแต่ว่า มันน่าสนใจแค่นั้นเองเมื่อกี้วัดดูเท่าไหร่50นะ
50พอดี
50 มันก็โตว่ะ
50พอดี จริงๆแล้วปลาตัวเนี้ยช่วงแรกอะดูโอเคช่วงที่2นะครับช่วงที่2
ไม่ค่อยโอเค
ไม่ค่อยโอเคก็ยังแบบเมินๆนะว่า พี่เคนนี่มาก็ลุงเห็นแล้วมองๆก็ไม่ได้ถามอะไรลุงก็ถือว่าเอ้ยคงแบบไม่อะไรเท่าไหร่ นะแต่มาวันเนี้ยเฮ้ยปลาตัวนี้แม่งมีของ
มีของ
มันพัฒนาการมันเริ่มดีมาช่วงสัก 2-3 เดือนที่ผ่านมา ด้วยที่แบบเฮ้ย body
เดี๋ยวก่อนนะ firm นะ2 ปีนิดๆใช่ไหม
2 ปีนิดๆ2ปีนิดๆก็จะบอกว่า
2 ปีนิดๆยังไม่เข้าปี3นะ 50 เซน
โชคเข้าข้างเราก็นิดนึงนะครับเพราะว่าเอ้ยพัฒนาการเอ้ยนะวันนี้ก็เลยแบบชวนพี่กันนี่
นิดนึง คือโดยหุ่นน่ะกลัวมันเป็น short body ก่อน
โอ้
ไม่ใช่ short body คือมันเป็นปลาที่ตัวโคตรเล็กเลย
ตัวเล็กๆครับ
แล้วอยู่ดีพอมันขึ้นเอ้ยมันขึ้นแบบไม่ short อ่ะมันก็ขึ้นของมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ณวันนี้ลุงว่า body สมส่วนมากนะ แล้วก็เป็นตัวผู้ที่ไม่ได้ไหลยกเร็ว หลายๆคนอาจจะบอกว่าชอบปลาที่มันไหลยกๆแต่ส่วนตัวลุงนะครับเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ผู้รับชมหรือว่าผู้ชมนะครับคือถ้าปลามันยกเร็วๆเนี่ยมันจะตันเร็วแล้วก็
อ๋อ อ๋อเหรอ
เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นปลาช็อตน่ะเยอะ
ผมก็ว่าอยู่นะ
มันจะช็อตเยอะ
เคยได้ยินคนพูด
ครับ
ก็เลยมองดูว่าอีกอย่างหนึ่ง บ่อผมเล็ก
ครับ
ไอปลาประเภทเนี้ย
เหมาะมากเหมาะตัวผู้ที่แบบหุ่นประมาณเนี้ยเหมาะมาก
เหมาะ <laughs> เหมาะ ประมาณนี้โยนลงไป
ครับ
เลี้ยงในปีหนึ่งมันก็ไม่ค่อยขยับสักเท่าไหร่หรอกวนๆอยู่ประมาณนี้
ใช่ใช่
ก็ เป็นไอเดีย สำหรับคนที่มีบ่อไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็โชว่าของอีซ่าเนี่ย
ไม่ใหญ่
ดูเหมือนจะพังเอ้ยมันก็กลับมาได้อะไร
ใช่ครับใช่ครับ
งั้นก็พี่มนูสรุปตัวนี้หน่อยภาพรวมว่า ผิวเผลออะไรมันเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็สรุปอย่างนี้สรุปประเด็นหลักๆเลยคือคุณอย่าพลาดปลาที่คิดว่ามันเสียแล้วเฮ้ยเลี้ยงปลามาระยะหนึ่งเฮ้ยโอ้ไม่ดีวะแบ่งให้เพื่อนดีกว่า
อ่า อ่า
ระวังให้ดีนะปลามัน
เขาเรียกว่าอะไรนะไข่หมูไข่หมูไข่หมู
ไข่หมู ปลาไปสวยเนี่ยบอกเพื่อนในระวังให้ดีนะแล้วเราก็จะเกิดความเสียดายแล้วแบบไม่น่าเลย
<laughs> เออ เออ
ไม่น่าเลยก็สรุปทีละประเด็นนะครับ สำหรับโชว่าอิซ่าตัวนี้ก็คือภาพรวมลุงโอเคมากซูมิดีมากนะครับดีมากคะแนนเต็ม10ลุงให้ 8.5 เบนี้เนี่ยให้ 9 เลยเพราะว่าเบนี้ถือว่าพัฒนามาดีมากส่วน body conformation นะครับมันเป็นปลาตัวผู้ด้วย character ของเขา
ก็ห่วยหน่อย ก็ห่วยหน่อย
ชอบลุงชอบเพราะว่า ไหล่ไม่ยกเร็วแต่ทีนี้อัตราการโตอาจจะไม่เร็วแต่ทีนี้นิดหนึ่งนะครับในส่วนตัวของลุงก็คือ ทรงหัวค่อนข้างบีบนิดนึง
อ๋อ
นะครับบีบนิดนึง
อ๋ออ๋อ
มันไม่ใช่เป็นปลาที่ทรงหัวปล้านหัวป้านที่มันแบบกว้างๆนะครับหัวเขาจะบีบนิดนึงตัวนี้ถ้าเป็นปลาที่ไหลยกนะหัวจะดูเล็กหัวหลิมเลยแต่ทีเนี้ยพอไหลไม่ยกมันจะพัฒนาการไปพร้อมๆกันไม่ว่าจะเป็นหัวตัวหางเนี่ยฉะนั้นมันก็จะไปเรื่อยๆมันถ้าเกิดลักษณะที่ปลาไหลยกมันจะพัฒนาตัวหัวกะโหลกมันจะไม่นั่นมันจะบีบแล้วบีบแล้วหัวมันจะยุบได้
อืม อ่า อ่า อืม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  ใช่ใช่มันจะกลายเป็นเหมือนกับ ฮักออกแล้วหัวแล้วหัวก็หลิมหลิมเป็น
หัก หัวหลิม หัวหลิมหัวหลิม
มันก็ทุเรศไปอีกอย่างหนึ่งเออ
นะครับ ในส่วนตัวลุงคิดว่าหัวกะโหลกยัง แคบไปนิดนึงนะครับ
อ่า อ่าอ่า
ส่วนเบนิดีมากนะครับดีมากให้คะแนน9จนเกือบ10เลย
อืม
ซูมิก็ประมาณ8ซูมิก็จะเป็นกึ่ง
มันมีเวลาที่เล่นกับมันอีกนะซูมิอ่ะยังไปได้อีกสักแป๊บหนึ่งอ่าอ่า
ยังไปได้อีกยังไปได้อีกครับ ตัวนี้ถ้าเกิดได้รับการ condition ที่เขาเรียกว่าอะไรเหมาะกับเขาบ่อที่ไม่ใหญ่มากแล้วก็ ไม่เร่งจนเกินไปแล้วก็ดูว่าตอนนี้เขาขาดอะไรเติมส่วนนั้นเข้าไปก็น่าจะเป็นปลาที่สวยในขนาดกลางๆนะครับ65นะครับ65ลุงว่าน่าจะ peak สุดสำหรับโชว่าตัวนี้
ครับครับโอเคขอบคุณพี่มนูสำหรับการดูแลตัวนี้ให้เดี๋ยวเอากลับไปเลี้ยงบ้าง
นะครับ แล้วกลับไปเลี้ยงบ้านเหมาะมาก
ครับ เอ๊ะแต่เห็นพี่มนูบอกว่ามันมี top secret อะไรเหรอ
ถ้าลุงเอ่ยชื่อมาเนี่ย พี่เคนนี่อาจจะแบบไม่คุ้นลุงไม่มั่วเพราะว่าจำความผิด นี้นะครับลุงนินูขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมกันจนจบนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงนินูนะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเพิ่มยอดผู้ติดตามให้กับลุงนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้ลุงนินูก็ลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากคลิปต่อๆไปด้วยนะครับลากันไปในเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ